ครับก็ขอสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมก็มีโอกาสมาอัปเดตไก่ ให้เพื่อนๆทางช่อง YouTube ได้ เบิ่งได้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ ครับก็มีหนุ่มๆพม่าเนาะครับเนาะ ครับ ไก่พม่า ครับก็รออยู่ครับรอขน เนาะกำลังถ่ายคน ครับรอขนอยู่ ครับก็มีทั้งไก่หนุ่มไก่รุ่น ครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสออกมา กินหญ้านะครับเนาะกินหญ้า ครับหลังจากปิดซุ่มมาโดนครับ ขังไว้หลายมื้อเนาะครับเนาะก็บ่ได้กินหญ้ากินหยังก็เลย มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส สามารถกินหญ้าเนาะครับ ครับก็มีหลายตัวครับหนุ่มๆครับ ที่ยังบ่ได้เช็คเนาะครับเนาะยังบ่ได้แตะ ครับก็มีบางตัวก็แตะๆลองเบิ่งเนาะครับ ครับก็ถือว่า ใช้ได้เนาะครับ ครับแต่ว่าขนมันยัง ติดอยู่ที่ขนเนาะครับติดที่ขน ครับขนยังบ่เต็มมันจะเป็นขนปีกขนหยังเนาะครับ ยังแซมอยู่หลาย ครับจั่งใดก็ฝากเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ติดตาม ครับ จั่งใดก็ ถ้ามันขนเต็มเมื่อใดเนาะครับเนาะมันเต็มเบิ่งเช็คเบิ่งได้ที่แล้วก็สิเปิดแบ่ง ครับถ้าเพื่อนๆต้องการเนาะครับเนาะ เพื่อนๆท่านใดสนใจเนาะครับเนาะ ต้องการก็สิเปิดแบ่งหลังที่เรา ที่ขนมันเต็มก่อนครับขนเต็มก่อนต้องรอขน เช็คเบิ่งอีกจักรอบก่อนเนาะครับเนาะเช็คเบิ่งว่ามัน ผ่านหรือบ่ผ่านเนาะครับเนาะ ถ้ามันผ่านก็สิ เปิดแบ่ง ครับ ราคาบ่แพงครับฝากเพื่อนๆติดตามเนาะครับเนาะ ราคา พออยู่ได้เนาะครับเนาะ ครับ ราคารากหญ้า ครับ ครับตัวนี้ก็เห็นอยู่น้อยหนึ่งครับตัวนี้แม่นครับมีฮัก ครับตัวนี้ครับเตะ น้อยเดียวครับตัวนี้แตะเบิ่งน้อยเดียว ครับ ลายโตครับไก่นุ่มๆยังลาย ไก่รุ่นอีกเนาะครับเนาะรุ่นใหม่นี่ขึ้นมานี่รุ่นนี้ก็ เหลืออยู่สิบกว่าตัวครับรุ่นนี้ ครับ นี่รุ่นพี่ ข้างซุ่มไว้เนาะครับเนาะ ครับแล้วก็มีไก่เก่าอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ถ่ายขนอยู่ครับ ครับตัวนี้ใกล้ผ่านไฟแล้วครับตัวนี้ ตัวนี้น่า สามโลนะครับเนาะถึงสามโลเพราะว่าที่ผ่านมาก็สองโลเก้า ครับตัวนี้แม่นพิเศษครับ แต่ว่าเชิง บ่เท่าใดเนาะครับเนาะเชิงบ่ค่อยดีปานใด ครับแต่ก็บ่ถึงว่าขี้ร้ายหลายเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าตีมาสองสามไฟครับ หัวก็บ่ได้โล้นครับหัวบ่ได้โล้น ครับตัวนี้แม่นพิเศษเลยครับตัวนี้ ครับไก่ลูกอายุครับตัวนี้ ครับหุ่นดี น่าติดตามครับตัวนี้ปีนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันรอคนนี้ครับรอคนนี้จักหน่อยก็ น่าจะได้ เห็นผลงานดีเนาะครับตัวนี้ หุ่นดีครับ หน้าตาดี ครับ ปีนี้ก็ฝากติดตามอีกเนาะครับเนาะฝากติดตามผลงานของชุดนี้แหละครับนี่ชุดนี้ ทีนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับได้ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ครับ เพื่อว่า เช็คผ่านตัวนี้แม่นๆนะครับนะผมก็สิ เปิดแบงค์ครับเปิดแบงค์ในราคาที่ จับต้องได้เนาะครับเนาะฝากเพื่อนๆติดตามนำครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ ครับขอขอสวัสดีครับ